สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เป็นเรื่องจริง ถังโอเหรนเป็นพ่อของเขา และถังโอเหรนก็เป็นลูกชายของถังซาน เพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นหลานชายของถังซาน เทพสมุทรถังซานผู้ยิ่งใหญ่ สีทองจางๆแวบวาบไปรอบๆร่างจากนั้นก็ควบแน่นเป็นรูปร่าง เขาก็มองไปที่หลานเซียนหยูโดยไม่รู้ตัว หลานเซียนหยูก็มองย้อนกลับมารู้สึกถึงความใกล้ชิดที่อธิบายไม่ได้ในใจ เมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ภายนอก ถังโอเหรนและถังซานมีความคล้ายคลึงกันมาก และถังโอเหรนก็อ่อนโยนกว่าอย่างที่คิด คุณย่าของข้าคงจะสวยมาก เทพสมุทรถังซานมีนิสัยพิเศษที่ทำให้ผู้คนอยากเข้าใกล้เขาโดยไม่รู้ตัว พวกเขาสบตากันแม้ว่าหลานเซียนหยูจะรู้ว่าเทพสมุทรถังซานผู้นี้ถูกควบแน่นจากจิตสำนึกของถังโอเหรน แต่เขาก็รู้สึกราวกับว่าเขาได้เห็นคนจริงๆ สวัสดีครับ หลานเซียนหยู ผมคำนับและทำความเคารพถังซาน ซานยิ้มโบกมือขวาของเขาเบาๆ ณ ที่พื้นที่อันห่างไกลโพ้น ลูกบอลแสงสีอ่อนบินช้าๆ รัศมีของมันไม่ได้ทรงพลังมากนัก แต่หลังจากถูกค้นพบโดยสิ่งมีชีวิตในจักรวาล พวกมันจะหลีกเลี่ยงมันโดยไม่รู้ตัว หากสังเกตให้ดีจะพบว่ากลุ่มแสงหลากสีนี้แปลกมาก ในระหว่างการบินเปลวไฟหางจะถูกสร้างขึ้นด้านหลังกลุ่มแสง และแกนกลางของกลุ่มแสงก็เหมือนกับดาวเคราะห์ ในเวลานี้ ในพระราชวังภายในกลุ่มแสงหลากสีทันใดนั้น ชายผมสีฟ้ายาวก็ลืมตาขึ้น และมีสีแปลกๆปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาข้างหน้าเขา คิดต้านเปล่งแสงเก้าสีออกมา และคนกลุ่มหนึ่งก็นั่งล้อมรอบ ทุกคนอยู่ในสภาวะนั่งสมาธิ อยู่เฮ้า มาช่วยข้าหน่อย ชายผมสีฟ้ายืนขึ้นและกระซิบ ตกลง ท่ามกลางแสงสว่างวาบร่างหนึ่งปรากฏขึ้นข้างๆ ชายผมสีฟ้าเขาโค้งคำนับเขา แล้วจึงนั่งสมาธิแทน ชายผมสีฟ้าก้าวออกมาและหายตัวไป ราวกับว่าเขากำลังหนีไปสู่ความว่างเปล่า ในห้องนอนหญิงสาวสวยคนหนึ่งเอนกายด้วยความรักบนเตียง ดูเหมือนกำลังถักบางสิ่งบางอย่างอย่างระมัดระวัง โดยมีผมเปียแมงป่องยาวห้อยลงมาข้างหนึ่ง แสงและเงากระพริบและชายผมสีฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าเตียง ทำไมเจ้ากลับมาเร็วขนาดนี้ ยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนกะเลย เธอมองหน้าสามีด้วยความประหลาดใจ ผู้หญิงคนนั้นลูบผมของสามีของเธอด้วยแววตาตื่นเต้น เขาคนนั้นพูดขึ้นว่าเจอแล้วเสี่ยวอูเราเจอแล้ว เสี่ยวอูกระโดดขึ้นจากเตียงพร้อมกับโบกมือ กระโดดเข้าไปในอ้อมแขนของชายผมสีฟ้า และพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเทาว่า อย่าโกหกข้า เจอแล้วจริงๆใช่ไหม เขาอยู่ตรงนั้น เมื่อกี้ข้าสัมผัสได้ถึงลมหายใจของลูกชายใช่ เขายังมีชีวิตอยู่และมีพลังยิ่งกว่าเมื่อก่อน น่าจะเป็นลมหายใจของเทพเจ้าระดับหนึ่ง เยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆ ความรู้สึกของข้าไม่ผิดแน่นอน มันเป็นสายเลือดของเรา เสี่ยวอูกอดชายผมสีฟ้าไว้แน่น และร้องเสียงดัง อย่าร้องไห้ที่รัก นี่คือสิ่งดีๆ เราควรที่จะมีความสุข เสี่ยวอูร้องไห้หนักขึ้นเรื่อยๆ ชายผมสีฟ้ากอดเธอและพูดเบาๆ ตั้งแต่เราสูญเสียการรับรู้ของเขาไป เราก็บินไปในทิศทางที่ลมหายใจของเขาหายไป เมื่อกี้ข้ารู้สึกได้ถึงลมหายใจของเขาอีกครั้ง และข้าก็ปรับพิกัดแล้ว ข้าเชื่อว่าครั้งนี้เราจะสามารถกลับไปได้โดยเร็วที่สุด ตกลง เสี่ยวอูซุกหน้าของเธอไว้ในอ้อมแขนของเขา และพยักหน้าอย่างแรง ชายผมสีฟ้าถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในที่สุดครอบครัวของเราก็จะได้กลับมาพบกันอีกครั้ง เสี่ยวอูเงยหน้าขึ้น และมองชายผมสีฟ้าด้วยน้ำตาคลอ ชายผมสีฟ้าก้มศีรษะลงและจูบเธอเบาๆที่ริมฝีปาก เจ้ายังคงทำเสื้อให้กับลูกชายของเจ้าอยู่ใช่ไหม ทำให้เขาตัวใหญ่ๆล่ะ เขาน่าจะตัวโตมากๆ ขนาดคงจะพอๆกับข้า และสูงกว่าข้านิดหน่อย น้ำตายังคงไหลอาบหน้าเสี่ยวอู เธอยกมือขึ้น และลูบไล้ใบหน้าของถังซานเบาๆ คงจะดีมากหากได้พบลูกชายของข้า เมื่อเขาอยู่ที่นั่น ข้าจะมั่นใจได้ไหม มั่นใจได้สิ ข้าจะกลับไปให้เร็วที่สุด ช่วงนี้ข้าจะพักผ่อนให้น้อยลงเพื่อที่เราจะได้กลับบ้านเร็วขึ้น พิกัดจะยังคงได้รับผลกระทบจากการเดินทางของรูหนอนและยังคงมีความเบี่ยงเบนอยู่บ้าง ข้าต้องปรับตัวต่อไป นี่จะช่วยประหยัดเวลาได้ ตกลง เสี่ยวอูพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง ในขณะนี้ถังซานก็ส่ายร่างกายและหันไปมองเสี่ยวอู หัวใจของเสี่ยวอูกระชับขึ้น ใบหน้าของเธอซีดลงเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ถังซานมองเธอด้วยความตกใจ ข้า ข้ารู้สึกได้ เสี่ยวอูจับมือของเขาแน่นขึ้น ลดศีรษะลงแล้วพูดว่า เจ้า เจ้ารู้สึกไหม เกิดอะไรขึ้น ชีวิตใหม่ ข้ารู้สึกถึงชีวิตใหม่ ถังซานพูดอย่างตื่นเต้น อะไร เจ้ามีความคิดอะไร ข้าไม่ได้ท้อง เสี่ยวอูพูดเบาๆแล้วผลักเขาออกไป ไม่ ไม่ใช่เจ้า ถังซานพูดอย่างรวดเร็ว อะไรนะ จู่ๆเสี่ยวอูก็เงยหน้าขึ้น และเลิกคิ้วขึ้นชั่วครู่หนึ่ง ห้องนี้เต็มไปด้วยความหนาวเย็นและเยือกแข็ง และพลังกดขี่อันแข็งแกร่งยังทำให้ถังซานผู้เป็นราชาแห่งเทพเจ้าหวาดกลัวอีกด้วย มันเป็นใคร ถังซาน เจ้ากล้านอกใจข้าได้ยังไง เจ้าคิดอะไร ถังซานพูดอย่างตกตะลึง ทำไมข้าถึงนอกใจเจ้า ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า ข้ารักเจ้าเท่านั้นและมีเจ้าเท่านั้น ข้าจะรักเจ้าคนเดียว ชีวิตใหม่ที่ข้าพูดถึงไม่ใช่ของเรา แต่น่าจะเป็นลูกเรา เราดูเหมือนจะมีหลานชาย เขายังอ่อนแอมาก แต่ด้วยลมหายใจของลูกชาย ข้าก็ไม่รู้สึกผิด ดูเหมือนว่าจิตสำนึกของข้าถูกสัมผัส เราควรจะมีหลานชาย เจ้าเด็กคนนี้ไม่เลวจริงๆ ฮ่าฮ่า ข้าจะเป็นท่านปู่แล้ว เสี่ยวอูก็ตกตะลึง และรัศมีการฆาตกรรมของเธอก็ลดลงทันที เรามีหลานชายงั้นเหรอ เรามีหลานแล้วงั้นเหรอ นี่สุดยอดเลยจริงๆ วันนี้เป็นวันที่สวยงามจริงๆ จะรีบกลับไปและพยายามพบหลานชายอันล้ำค่าของเราให้เร็วที่สุด ฮ่าฮ่า เสี่ยวอูพลิกตัวของเธอ เมื่อกี้เจ้าบอกว่าจะได้เห็นลูกชายของเจ้าเร็วกว่านี้ เมื่อถึงจุดนี้เธอกระแอมเบาๆ แล้วปิดปากด้วยมือขวาราวกับว่าเธอกำลังหัวเราะ แต่ถังซานไม่ได้สังเกตเห็นว่ามีสัมผัสสีแดงสดบนฝ่ามือของเธอ ถังซานหัวเราะเบาๆ เจ้าก็มีหลานแล้วทำไมเจ้าต้องการลูกชายอีกล่ะ ภารกิจของเขาเสร็จสิ้นแล้ว หลังจากพูดจบเขาก็หันหลังกลับและเดินออกไป ขณะนั้นมีผู้หญิงผมยาวสีชมพูฟ้าเดินเข้ามา เมื่อเห็นเขาแล้วเธอจึงพูดด้วยความประหลาดใจว่าท่านพ่อ ข้าสงสัยว่าทำไมจู่ๆอยู่เฮ้าจึงวิ่งหนีไป ปรากฏว่าท่านพ่อขอให้เขามาแทนที่พ่องั้นเหรอ แค่นี้ก็ขี้เกียจอะไรนะ ถังซานพูดอย่างโกรธๆเป็นเรื่องจริงที่ผู้หญิงดีๆไม่ได้อยู่ในที่ที่ถูกต้อง เธอมีสามีแล้วจึงลืมพ่อของเธอไปเลย ไงก็ต้องทำงานให้หนักเพื่อจะได้มีหลานชายให้ข้าเร็วๆ เป็นไปได้ไหม พูดจบเขาก็ก้าวออกไป ทางโอถง มองดูถังซานจากไปด้วยความประหลาดใจจากนั้น หันไปหาเสี่ยวอูและพูดว่าท่านแม่ พ่อเป็นอะไรทำไมจู่ๆเขาถึงบังคับให้ข้ามีลูกล่ะ เสี่ยวอูยิ้ม ข้ามีข่าวดีจะบอกเจ้า น้องชายของเจ้าตอนนี้ เราพบน้องชายของเจ้าแล้ว เธอเอามือที่ปิดปากไว้ด้านหลังอย่างเงียบๆ รัศมีจางๆวูบวาบและสีแดงสดก็หายไป พันคนหมายถึงอะไร ทำให้ความซับซ้อนเป็นเรื่องง่าย หลานเซียนหยูพึมพำและพูดประโยคเดิมซ้ำๆ ถังซานที่อยู่ตรงหน้าเขาถือตีศูนย์เทพสมุทรก้าวไปข้างหน้า ตีศูนย์กลายเป็นแสงและเงาจำนวนนับไม่ถ้วนในทันที แสงและเงาซ้อนทับกันในอากาศและในที่สุดก็กลายเป็นร่างที่แท้จริง และพื้นที่ทั้งหมดกำลังบีบอัดและสั่นเทาในกระบวนการตั้งแต่การกระจายตัวไปจนถึงการรวมเข้าด้วยกัน นี่ไม่ใช่ทักษะง่ายๆอีกต่อไป แต่เป็นการรับรู้และการควบคุมพื้นที่ ตีศูนย์ผลักออกไปทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนไม่สามารถหลบหนีได้ หลานเซียนโหยยังได้ปล่อยเงานรกสวรรค์ของเขาออกมาในเวลานี้ โดยเลียนแบบตัวอย่างของถังซานและผลักมันออกไป แสงและเงาดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับเขา เมื่อเขาแทงเงานรกสวรรค์ออกจากมือ แสงและเงาก็บินไปข้างหลังเขาแล้วทับซ้อนกับร่างกายของเขา พลังของสายเลือดในร่างกายของเขาไหลเวียนตามธรรมชาติ และจิตวิญญาณของเขาก็อาจฉีดพลัง และผลักออกอย่างเป็นธรรมชาติ วิถีแห่งพลังวิญญาณ วิถีแห่งพลังวิญญาณและแม้แต่การประสานงานของพลังจิต ทั้งหมดนี้ปรากฏอย่างชัดเจนในความทรงจำของหลานเซียนโหยเมื่อเงานรกสวรรค์แยกออกไป กระแสวังวนของสายเลือดของเขาดูเหมือนจะกลายเป็นแหล่งพลังงาน และพลังจิตของเขาทำให้เขารู้สึกราวกับว่า เขาและเงานรกสวรรค์แยกเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์ เมื่อเขาใช้เงานรกสวรรค์ก่อนหน้านี้ เขาพึ่งพาความสามารถของเงานรกสวรรค์เพียงอย่างเดียวในการเพิกเฉยต่อการป้องกัน ตราบใดที่มันโจมตีคู่ต่อสู้มันก็สามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงได้ เมื่อความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้น การใช้งานแบบธรรมดาก็ไม่สามารถตามความสามารถของเขาได้อีกต่อไป การเคลื่อนไหวนี้ถูกต้อง ด้วยการกดเพียงครั้งเดียว กระบวนการดำเนินการทั้งหมดก็ถูกจารึกไว้ในส่วนลึกของความทรงจำของหลานเซียนอยู่แล้ว และเทพสมุทรถังซานก็หายตัวไปเช่นกัน หลานเซียนโหยมองไปรอบๆและไม่พบปู่ของเขา จากนั้นเขาก็มองดูท้องฟ้าในมือของเขา เงานรกสวรรค์เขาหลับตาได้นึกถึงความรู้สึกตอนที่แทงเงาเมื่อกี้นี้ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ลืมตาขึ้นก้าวไปข้างหน้า และแทงไปข้างหน้าด้วยเงา แสงและเงาปรากฏขึ้นกลายเป็นหนึ่งเดียวกันทันที รูปร่างโดยรวมนั้นถูกต้อง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับความรู้สึก เมื่อเทพสมุทรถังซานแทงออกไป ก็ยังแตกต่างออกไปมาก แต่หลานเซียนหยูก็ไม่ผิดหวังเลย การพัฒนาทักษะต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าความเข้าใจของเขาจะสูงแค่ไหนก็ไม่สามารถบรรลุได้หากปราศจากการทำงานหนัก ในพื้นที่เสมือนจริงนี้ เขาได้แทงเงานรกสวรรค์ครั้งแล้วครั้งเล่า รู้สึกถึงความลึกลับของการโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า กระแสวังวนสายเลือดของเขาค่อยๆประสานเข้ากับความผันผวนของธาตุทุกครั้งที่เขาผลักออกไป ดูเหมือนจะมีการรับรู้ที่แตกต่างออกไปเช่นเดียวกับการทำสมาธิก่อนที่เขาจะรู้ตัวเขาได้รวมเข้ากับกระบวนการฝึกอย่างต่อเนื่องการฝึกฝนของหลานเซียนโหยได้ก้าวกระโดดครั้งใหญ่นับตั้งแต่เขาทะลวงผ่านวงแหวนที่ห้าได้วงแหวนวิญญาณแสนปีห้าวงช่วยเขาได้มากสิ่งที่เขาขาดคือ กระบวนการบูรณาการไม่ใช่ว่าเขาเองไม่เก่งในการควบคุมธาตุแต่เป็นการผสมผสานของความสามารถที่แตกต่างกันสองอย่าง ย่างเงินครามที่มีลวดลายสีทองและย่างเงินครามที่มีลวดลายสีเงิน นี่เป็นปัญหาที่ถังโอเรนและกูเยนาไม่เคยพบมาก่อนแต่หลานเซียนโหยต้องเผชิญกับมัน ราชามังกรทองบวกกับราชามังกรเงินไม่เท่ากับเทพเจ้ามังกรแต่เป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบของราชามังกรทองและราชามังกรเงินนั่นก็คือเทพเจ้ามังกร กระบวนการหลอมรวมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการหลอมรวมกระแสวังวนสายเลือดในร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่องแต่ยังรวมถึงการหลอมรวมในโลกฝ่ายจิตวิญญาณด้วยเมื่อใดก็ตามที่เขาใช้พลังของตัวเขาเอง เขาจะต้องมีความรู้สึกบูรณาการการแปลงร่างเทพเจ้ามังกรเป็นเพียงสถานะหลอมรวมจำลองและการหลอมรวมที่แท้จริงยังต้องพึ่งพาตัวเขาเอง การบูรณาการการพัฒนาความก้าวหน้านี่คือสิ่งที่เขาควรทำมากที่สุดในตอนนี้ตามความเป็นจริงภายใต้สถานการณ์เช่นนั้นที่เขาได้รับโอกาสเช่นนี้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมีความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่จะมีความรู้สึกที่แตกต่างทุกครั้งที่เขาแทงเงานรกสวรรค์ในมือของเขา ในการรับรู้นี้เขาสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงการพัฒนาการของเขาความสามารถที่แตกต่างจากราชามังกรทองและราชามังกรเงินก็ทับซ้อนกันอยู่ตลอดเวลานี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถังโอเรนไม่ได้สอนเขาเกี่ยวกับความสามารถของราชามังกรทองต่อไปเช่นเก้ากระบวนท่ามังกรทองของถังโอเรนเพราะนั่นเป็นเพียงสำหรับราชามังกรทองเท่านั้น แต่สิ่งที่พูดถึงตอนนี้แตกต่างออกไปมันเป็นทักษะการต่อสู้ของเทพเจ้ามังกรที่ถังซานเทพสมุทรได้สอนให้กับถังโอเรนซึ่งมีทักษะการต่อสู้ที่บริสุทธิ์ที่สุด ใช้ทักษะการต่อสู้เพื่อระดมความสามารถของตัวเขาเองและสัมผัสถึงความลึกลับของการหลอมรวมในกระบวนการแสดงทักษะการต่อสู้ หลานเซนโยได้ใช้โอกาสนี้แล้วสำหรับเขานี่คือการก้าวกระโดดที่แท้จริงก้าวกระโดดในพลังการต่อสู้ต่อจากนั้นหลานเซนโยก็จะเข้าสู่สภาวะสันโดษเขาจะหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝน ที่ถังซานชี้ให้เห็นอย่างสมบูรณ์ในระหว่างการทดสอบเลือดเขาตระหนักถึงปัญหาของเขาแต่เขาไม่คิดว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้เร็วขนาดนี้ตอนนี้เขาพบมันแล้วแน่นอนว่าเขาต้องทำงานหนักและฝึกฝนให้หนัก การเก็บตัวของเขากินเวลากระทั่งได้รับการแจ้งเตือนจากสถาบันการศึกษา ห้องเรียนทดลองการต่อสู้ระหว่างดวงดาวกำลังจะออกเดินทางเป้าหมายคือสถานีอวกาศกองยานแม่ที่เจ็ดแห่งสหพันธรัฐ ณที่ศูนย์กลางบินอวกาศของเมืองซือไรเคอร์ ปีกสวรรค์สามสิบสามได้รวมตัวกันแล้วและตอนนี้กำลังยืนอยู่เป็นแถวในห้องโถงรอ ด้านหน้าของพวกเขาคือกลุ่มชายร่างใหญ่ จากโรงเรียนซือไรเคอร์มีหวังเทียนหยูปรากฏตัวด้วยตนเองและจากสำนักถังมีถังเหมาก็มาผู้คนจำนวนมากที่สุดมาจากกองทัพและนายพลอยู่มู่เฉินเทพเจ้าสงครามอันดับหนึ่งในหอเทพสงครามก็มาด้วยตัวเองด้านหลังเขาทหารก็ยืนเป็นแถวแต่ละคนถือถาดอยู่ในมือในเวลานี้คนทั้งสามสิบสามคนของทีมหลานเซียนหยูได้เปลี่ยนเป็นเครื่องแบบของโรงเรียนซือไดเคอร์แล้วแทนที่ด้วยเครื่องแบบทหารสีน้ำเงินเข้ม นี่คือเครื่องแบบมาตรฐานของกองทัพสหพันธรัฐ ขณะที่กำลังจะออกเดินทางก็ได้รับพิธีมอบเหรียญรางวัล นายพลหยูโม่เฉินจะมอบยศทางทหารให้กับพวกเขาเป็นการส่วนตัว เจียหยู ออกมารับตำแหน่งเจียหยู สวมชุดทหารตรงเดินไปข้างหน้าและไปหานายพลหยูโม่เฉินหยูโม่เฉินทำการแสดงความเคารพของทหารอย่างเคร่งขรึมและเจียหยู ก็รีบกลับมาทำความเคารพทหารใบหน้าของเขาดูซีดเล็กน้อยหลังจากใช้ทักษะการสังเวยเลือดและวิญญาณชั่วร้ายในทะเลเลือดในวันนี้เขาก็นอนหลับเป็นเวลาสามวันเต็มก่อนที่จะฟื้นขึ้นมานี่เป็นเพราะโรงเรียนแห่งชีวิตให้สิ่งดีๆมากมายควบคู่ไปกับการรักษาของวิญญาจารย์ประเภทรักษามิฉะนั้นอาจมีแนวโน้มที่จะทำให้ร่างกายและจิตใจของเขาได้รับบาดเจ็บอย่างถาวรแต่เจียหยูไม่เสียใจเลยการได้รู้สึกถึงพลังจิตวิญญาณชั่วร้ายทะเลเลือดเป็นการส่วนตัวทำให้เขามีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาและพบเส้นทางของเขาเอง ทิศทางของการพัฒนาในอนาคตเริ่มเปลี่ยนไปเขารู้ดีด้วยว่าด้วยความสามารถของเขาถ้าเขาอยากจะตามเพื่อนๆของเขาทัน เขาจะต้องทำสิ่งที่คนธรรมดาไม่กล้าทำ เขาเพียงแค่ต้องคลั่งไคล้เพื่อสร้างความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องตามคำกล่าวที่ว่าเราไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากความบ้าดังนั้นตอนนี้ดวงตาของเจียหยูจึงลึกกว่าเมื่อก่อนมากและดวงตาของเขายังคงเป็นสีแดงเล็กน้อยและมีกลิ่นอายของการฆาตกรรมที่มองไม่เห็นอยู่รอบตัวของเขาเมื่อหยูมู่เฉินมอบตำแหน่งให้เขา เขายังรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับทหารผ่านศึกจากการรบหลายร้อยครั้งเขาได้รับยศพันโทนี่คือยศทหารที่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนสะสมในภารกิจโต้เทียน ผู้พันในอายุ สิบแปด ปีในกองทัพนี่เป็นสิ่งที่มีเพียงคนเดียวที่มีความสามารถอย่างยิ่งเท่านั้นที่จะได้รับนอกจากนี้ยังเป็นรางวัลสำหรับนักสู้สวรรค์ที่ตายและอยู่เพื่อสหพันธรัฐ ไม่ใช่แค่เขาแต่ทีมปีกสวรรค์สามสิบสามก็ทำภารกิจของนักสู้สวรรค์สำเร็จแล้วดังนั้นคะแนนนักสู้สวรรค์ของทุกคนจึงใกล้เคียงกัน เครื่องแบบทหารสีน้ำเงินเข้มมีลักษณะตรงและลึกและมีอักขระทหารประทับอยู่บนคนหนุ่มสาวที่สวมเครื่องแบบทหารเหล่านี้และเมื่อไหร่ของพวกเขาถูกจับคู่กับยศทหารดาวสีทองที่ส่องแสงทำให้พวกเขามีเลือดเหล็กและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นจากนี้ไปพวกเขาคือทหารที่แท้จริง ชื่อได้รับรางวัลทีละคนและผู้พันคนใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้นทีละคน หลานเซียนโหยออกมารับตำแหน่งในที่สุดก็ถึงคราวของหัวหน้าทีมหลานเซียนโหย หลานเซียนโหยก้าวไปข้างหน้าและใช้ความคิดริเริ่มในการทักทายทหารกับหยูมู่เฉิน ในที่สุดรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่จริงจังของหยูมู่เฉิน และเขาก็ตอบคำนับทหารว่า หลานเซียนโหยเจ้าประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม ในการปฏิบัติงานในแผนกโต้เทียนเจ้าได้นำทีมไปสู่ภารกิจที่ยากมากมายให้สำเร็จมันถูกยืนยันว่าภารกิจพิเศษที่เจ้าทำสำเร็จบนดาวหลงหยวนนั้นมีส่วนช่วยอย่างมากต่อสหพันธรัฐ ในฐานะผู้นำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะบุคคลที่อดทนต่อแรงกดดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่นั้นมาสหพันธรัฐได้ตัดสินใจมอบรางวัลพิเศษแก่เจ้าเนื่องจากเจ้าอยู่ในโรงเรียนซือไรเคอร์เหรียญนั้นมีความหมายเพียงเล็กน้อยสำหรับเจ้าดังนั้นข้าจะแปลงเหรียญฮีโร่สหพันธรัฐเป็นยศทางทหารและมอบให้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ